สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน เอมี่ พิทักษ์หมู่คนทา ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสมัชชาสุขภาพน่ารู้ ในวันนี้ดิฉันอยู่ที่โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทารา ศูนย์ราชการคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 15 นี้ ในวันที่ 21 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ภายใต้ประเด็นหลักความเป็นธรรมด้านสุขภาพ โอกาส และความหวังอนาคตประเทศไทย เพื่อร่วมกันบันทึกสิ่งที่ดี ร่วมชี้ทิศทางสร้างสรรค์โอกาส และความท้าทายใหม่ๆของประเทศไทย และในปีนี้นะคะ เราได้มีการขยายการมีส่วนร่วมของเยาวชนคนรุ่นใหม่ และเครือข่ายในรูปแบบต่างๆ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประเด็นนโยบายสาธารณะทั่วประเทศ เน้นประเด็นหลักนั่นก็คือ ความเป็นธรรมด้านสุขภาพ โอกาสและความหวังอนาคตประเทศไทย ทั้ง 3 วาระได้แก่ การขจัดความยากจนตามแนวคิดเศรษฐกิจ BCG การยกระดับเศรษฐกิจครัวเรือน การขับเคลื่อนแพลตฟอร์ม เชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูลสถิติการออกกำลังกาย และการเล่นกีฬาของประชาชน ภายใต้แนวคิดโมเดลเศรษฐกิจใหม่ หรือ BCG โมเดล และสุดท้าย หลักประกันรายได้และคุณภาพชีวิตเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งภาคีเครือข่ายจำนวนมากเหล่านี้ ได้ร่วมกันพัฒนาและกลั่นกรองออกมาเป็นอย่างดี โดยในวันงานจะมีการหาฉันทมติ และรับรองมติ มีการกล่าวถ้อยแถลงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีกิจกรรมเฉลิมฉลองและพัฒนาการขับเคลื่อนมติที่ทำมาตลอดทั้งปี และการรายงานผลการขับเคลื่อนมติของปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ความเป็นธรรมด้านสุขภาพ โอกาส และความหวังอนาคตประเทศไทย โดยนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และประธานกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
ถ้าพูดถึงเรื่องความจนเนี่ยนะถ้าจะให้ขจัดจริงๆแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะไกลแต่ถ้าเกิดถามว่ากระบวนการ BCG เนี่ย เราไปมองกันที่พื้นฐานก่อนว่าเรากำลังจะขจัดความจนของใคร ถ้าบอกขจัดความจนของระดับ ล่างๆระดับรากหญ้าเนี่ย ก็ถือว่ามันจะมีอะไรที่ส่งผลได้ยกตัวอย่างเช่น B คืออะไร Bio ใช่ไหม Bio นี่ก็คือการที่เราจะต้องได้ใช้ในเรื่องของชีวภาพต่างๆซึ่งมันก็เป็น วัตถุดิบที่มันมีพื้นๆอยู่ในแต่ละชุมชนอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเรารู้จักใช้มันเกิดคุณค่าเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดรายได้ขึ้นมา แต่ C เนี่ยคือ Circular เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจน เพราะว่าอะไร ตอนนี้เรากำลังใช้วัตถุดิบของชาติเราค่อนข้างจะสิ้นเปลืองมากนะ สิ้นเปลืองมากๆเลย ทีนี้เราจะทำอย่างไรที่จะให้ไอ้วัตถุดิบเนี้ยมันมีอย่างอื่นมาทดแทน อย่างตอนนี้เรามองเรื่องขยะอย่างเงี้ยอะหรือว่าธนาคารรีไซเคิลขยะรีไซเคิลเนี่ย แทนที่เราจะไปใช้แร่ธาตุจากทรัพยากรธรรมชาติ เราก็จะมาใช้ไอ้พวกที่มันเป็นขยะเนี่ย เอากลับมาใช้แทนในแร่ธาตุตั้งต้น ส่วน G ก็คืออะไรครับ Green นั่นหมายความว่าการทำธุรกิจอะไรต่างๆ ทุกๆอย่างนี้คือต้องมองเรื่องสิ่งแวดล้อมละ คุณกำลังบ่อนทำลายทรัพยากรของชาติบ่อนทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งตอนนี้ภาวะโลกร้อนเนี่ย global warming เนี่ยมันมากันอย่างมากมาย อย่างที่เราเห็น นั้นตรงนี้ทั้ง B C และ G ถ้าเกิดมันทำกันทุกๆระดับ ตั้งแต่รากหญ้า การค้าแบบ SML SME หรือว่าชั้นกลางแล้วก็ระดับสูงเนี่ยถ้าทุกคนช่วยกันผมว่ามันแก้ได้ในเรื่องของไอ้ความยากจน ก็คือมันมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเดี๋ยวจะบอกว่ายากจนแล้วไม่มีหนี้มันคงจะมองอีกไกล แต่ในเบื้องต้นถ้าเกิดทุกครอบครัวมีรายได้จากตรงนี้มันก็น่าจะพยุงตัวเองให้มีชีวิตอยู่ได้ปกติครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องเสวนาห้องที่พูดถึงเรื่อง มุมมองของคนรุ่นใหม่กับความรุนแรงในสังคมไทย เรามาฟังกันดีกว่าว่า คนรุ่นใหม่จะให้มุมมองอย่างไรเกี่ยวกับความรุนแรงในสังคมไทยค่ะ
อ๋อสำหรับประสบการณ์โดยตรงของแก้มนะคะความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยจะเป็นความรุนแรงทางด้านจิตใจค่ะก็คือแก้มกับคุณแม่เนี่ยจะมีปัญหากันบ่อยครั้งในเรื่องคำพูด การใช้คำหยาบการใช้คำพูดที่เปรียบเทียบกับคนในครอบครัวกันเองค่ะทำให้เราเก็บสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็กจนเราเป็นวัยรุ่นจนถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วแล้วเราไม่มีที่ที่จะสามารถพูดคุยได้ค่ะแก้มก็เลยได้ มีคุณแม่เขาก็เลยไปปรึกษากับเพจ Tomorrow ค่ะว่าจะทำยังไงดีกับการที่เรามีปัญหาแบบนี้ คุณแม่ก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น แล้วมันทำให้แก้มก็เริ่มคิดว่าเอ้ยการที่คุณแม่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยค่ะเพราะว่าความรุนแรงค่ะถ้าสมมติฝ่ายหนึ่งมันยังมีอยู่ แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันเริ่มสงบแล้วใช่ไหมคะมันก็จะยังคงมีอยู่แต่ถ้าสมมติมันไม่มีทั้งสองฝ่ายเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าค่ะ
จากการที่ได้มาประชุมสมัชชาในครั้งนี้รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าได้เห็นได้เสนอนโยบาย หลากหลายที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาสภาพจิตใจเด็กในปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันนี้เด็กเรานะครับได้รับความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงลักษณะที่ สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงในสถานศึกษาความรุนแรงทั้งหมดเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วผมมองว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นเหมือนตัวผมเองเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดอย่างเนี้ยมันเป็นความรุนแรงที่รู้สึกว่ามันเฉยๆแล้วมันรู้สึกว่าไม่ได้กลัวมันรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปซึ่งโดยรวมๆแล้วในฐานะที่ตัวเองเรียนด้านจิตวิทยาเนี่ยการที่เราอยู่ในสังคมที่มีความรุนแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันจะทำให้เราซึมซับแล้วก็มันจะส่งผลกระทบต่อเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ให้เขามีความรู้สึกเฉยๆเหมือนเราเฉยในทุกวันนี้เรารู้สึกว่าพอเรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเด็ก ได้มีความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยแสดงว่าสังคมในภายหน้าเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะครับดังนั้นผมมองว่า ควรที่จะส่งเสริมให้สถานศึกษาเนี่ย เพิ่มตำแหน่งให้กับครูที่ทำงานด้านสุขภาพจิตเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาโรงเรียน ครูแนะแนวที่ทำหน้าที่แนะแนวจริงๆไม่ใช่ว่าได้รับภาระงานอื่นที่ต้องมาทำดูแลเด็กนะครับหรือนักสังคมสงเคราะห์ในโรงเรียนคือตรงนี้ผมมองว่าเด็กและเยาวชนปัจจุบันเนี่ยต้องการพื้นที่ความปลอดภัยด้านจิตใจความปลอดภัย ด้านความมั่นคงในชีวิตนะครับโดยเฉพาะในโรงเรียนซึ่งเด็กส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงเรียนนะครับ ครับผมก็ฝากเวทีนี้ ให้ทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะให้ความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมในการพัฒนาสภาพจิตใจเด็กให้รู้สึกว่าเขามีความเข้มแข็งมากขึ้นไม่ใช่ปล่อยให้เปราะบางจนเป็นโรคซึมเศร้าต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
และในห้องต่อมาจะคุยถึงเรื่องประเด็นของกลไกการเงินเพื่อการเข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เพียงพอและมีสุขภาวะ เรามาฟังคนที่นี่กันดีกว่าว่า มีแง่คิดและมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับกลไกทางการเงิน เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในมติ 8 ข้อที่เราเสนอเมื่อปี 59 นะครับ ก็เป็นเรื่องของการ เงินที่จะ เข้าถึงได้สำหรับในเรื่องที่อยู่อาศัยที่มีสุขภาวะนะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นเรื่องที่เรายังค้าง อยู่ตั้งแต่การทำมติ ปี 59 นะครับ ที่ยังไม่ค่อยได้มีการขยับเขยื้อนเราก็เลยได้มาคุยกันในวันนี้ว่าในเรื่องของการสร้าง การเข้าถึงระบบการเงินเพื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยแล้วก็คนทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ก็จะมีการให้ความรู้ตั้งแต่ต้นว่าเรื่องสถานการณ์ในเมืองไทยเนี่ยเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรนะครับ โดยท่านอาจารย์กิติก็จะเล่าให้ฟัง แล้วก็มีเรื่องของการพูดคุยกันเพื่อแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะสามารถ แก้ไขได้ยังไงปรับปรุงได้ยังไงนะครับ ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมสัมมนากับเราเนี่ยก็ได้มีการเสนอแนวทางหลายแนวทางนะครับ เริ่มด้วยว่า เรื่องระบบการเงินเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นระบบรายบุคคลหรือปัจเจกแต่ว่ามันควรจะเป็นระบบกลุ่มได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ประเทศไทยเรายังไม่มีที่อื่นทำนอกจากของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนซึ่งให้เงินกู้ในระดับกลุ่มไปพัฒนาเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ
วันนี้ก็ได้มาเป็นผู้ดำเนินรายการเวที เกี่ยวกับพื้นที่สาธารณะเราระดมสมองกันว่าพื้นที่สาธารณะในอนาคตมันมีอุปสรรคและโอกาสหรือความท้าทายอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เรามี solution ใหม่ๆยังไงที่จะตอบโจทย์กับความท้าทายเหล่านั้นเรื่องพื้นที่สาธารณะซึ่งวันนี้เราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญจากภาคส่วนต่างๆนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาชีพนะครับเรามีทางสปสช.ด้วยแล้วก็มีท้องถิ่นอย่างหาดใหญ่ก็มาให้ความเห็นถึงโอกาสแล้ว solution ใหม่ๆของการพัฒนาพื้นที่สาธารณะซึ่งก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องมากมายนะครับว่าจริงๆความรู้เหล่านี้มันน่าจะส่งต่อสู่ท้องถิ่นอื่นๆนะครับไม่ใช่แค่เมืองใหญ่เท่านั้นแต่ว่าท้องถิ่นอาจจะเป็นชุมชนตำบลต่างๆที่อาศัยมติสมัชชาสุขภาพในเรื่องของพื้นที่สาธารณะเนี่ยมาสานพลังสานความร่วมมือเพื่อทำให้เรื่องพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเวทีวันนี้ครับน่าจะต้องเอา ข้อเสนอต่างๆเนี่ยไปสานพลังเพื่อทำให้เกิดรูปธรรมต่อไปแล้วก็สื่อสารสร้างความเข้าใจเพื่อทำให้เรื่องพื้นที่สาธารณะเนี่ยอยู่ในความเข้าใจแล้วก็อยู่ในความสำคัญของทุกคนในสังคมจริงๆที่เราสามารถร่วมกันพัฒนาได้
ก็ในภาพรวมๆนะครับก็คือเรื่องปัญหาของการเข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ ทั้งมีรายได้น้อยนะครับที่อยู่อาศัยราคาแพงนะครับแล้วก็เข้าไม่ถึงกลไกการเงินจากในรูปแบบปกติที่มีอยู่ในตลาดแล้วก็จากการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับก็ในขณะเดียวกันที่ภาครัฐเนี่ยมีนโยบายแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยระยะยาว 20 ปีนะครับตอนนี้ก็มาดูกันว่าช่องว่างเนี่ยที่เราจะทำให้คนจนเนี่ยสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะมีการทำดำเนินการในเรื่องอะไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ในแนวทางการแก้ปัญหานะครับก็ไปสำรวจดูว่าแหล่งเงินเนี่ยมันมีอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับข้อติดขัดในการนำแหล่งเงินลงมาถึงชุมชนเนี่ยมันมีอยู่จุดไหนบ้างนะครับระบบการเงินของ ที่เป็นต้นแบบของเมืองนอกนะครับและที่มีอยู่ในภาคในเมืองไทยเนี่ย มันมีช่องทางไหนที่ยังไปไม่ถึงนะครับมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงบ้างนะครับแล้วก็รูปแบบที่อยู่อาศัยเนี่ยที่ทำยังไงให้มันมีราคาถูกลงนะครับแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นนะครับเพื่อที่ว่า ทั้งชุมชนนะครับแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะครับผู้สูงอายุเนี่ยจะได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยที่เป็นปัจจัยหลักนะครับก็ในแนวทางการที่ได้สรุปกันมานะฮะก็คือหาช่องทางทางการเงินนะครับแล้วก็ได้เห็นช่องทางต่างๆนะครับช่องทางจากภาครัฐหน่วยงานกลางนะครับช่องทางจาก งบประมาณที่มีค้างอยู่ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ จากภาคเอกชนเองนะครับที่ทุกๆฝ่ายเนี่ยทุกภาคส่วนน่าจะต้องช่วยกันดูแล กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในความดูแลของตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องการออมทรัพย์แล้วก็การสร้างต้นทุนการเงินในชุมชนนะครับในระบบกลุ่มที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็การที่ให้หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีบทบาทเป็นแกนกลางในการประสานงานนะครับทั้งผู้มีรายได้น้อยทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเข้ามาเห็นปัญหานี้ร่วมกันแล้วก็มาออกแบบวิธีการแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับก็เรียกว่าคนละไม้คนละมือนะครับเงินก็ลงมาช่วยกันกองดูนะครับแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็มาช่วยกันออกแบบว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ย มีความเดือดร้อนมีความต้องการลักษณะไหนนะครับแล้วก็จะแก้ปัญหาออกมาในลักษณะไหนนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมๆของแนวทางการทำงานที่สรุปได้จากห้องการเงินเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับผมขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับงานประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 15 นี้ คุณผู้ชมได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของงานนี้ได้พอสมควรเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ดิฉันเอมมี่ต้องขอจบหน้าที่ในการเป็นพิธีกรไว้เพียงเท่านี้ ในครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปชมงานอะไรกันต่อ ก็ขอฝากติดตามได้ในเพจ Health Station และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญ ก็เข้าไปติดตามได้ในเพจ Health Station ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ